โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการ สุ่มกาชานะครับผม เป็นกาชา 8.5 ปีนะครับ ก็เป็น ผมก็ดองมาก็ตั้งแต่มันเริ่มมาเลยครับจนมาถึงวันนี้ ก็จะว่าแบบเปิดก่อนโคลาโบอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ดองมาได้ทั้งหมด 285 นะ แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้มันจะเป็น 190 พอดีนะ แต่ว่าผมรอไม่ไหวอะครับ มันจะเป็น 290 ไม่ใช่ 190 นะ โอเค ตัวที่ผมอยากได้นะครับ มากที่สุด เลยใน ID นี้นะ ตัวแรกก็เป็นเอ็ดเวิร์ดปิน ตัวที่2ก็ เป็น เซลลี่หมากลุกนะ ID นี้ก็เป็น ID ที่2ของผมนะ ID รองนะ ก็เปิดประเด็นกับ ID รองเลยแล้วกันนะครับ โอเค มา อยากได้เอ็ดเวิร์ดนะ ขอเอ็ดเวิร์ด ไม่ใช่เอ็ดเวิร์ด ลีโอนาร์ด ผมสมองเบลอร์นะครับ อุ้ย โอเค ไปก่อน สมองเบลอร์ดีเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะ 42ไป โอเคนะครับ เราสุ่มมาตานี้นะ ก็เล่นได้ มีตัวนี้นะครับ เล่นได้ ตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะ 2ตัวนี้นะครับ ที่ผม ว่ายังเล่นได้อยู่นะ โอเค โอเค ฟิชชูนะ ก็ยังเล่นได้นะ เล่น ในกิลเลตอ่ะ มันอาจจะสะท้อนไม่แรงเหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่าเขาปรับมาใหม่มั้ง อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่ได้ตามนะ โอเค อุ้ย โอเค ตานี้ก็สุ่มมาได้ตัวที่เล่นได้เลยนะ เราก็สามารถเอาไปย่อยได้นะครับผม เราก็เลือกย่อยได้แบบตามใจชอบเลยเราเลยอะครับ อยากเล่นตัวไหนก็ เอาไว้เลย ตอนนี้เราเดินทางมาก็ 80 ใบแล้วนะ จะไม่มาจริง คือมันออกยากมากเลยนะครับเลโอนาร์ดบินเนี่ย ขอหมากรุกก็ได้ เพราะว่า AD นี้ ผมยังไม่มีตัวกันบินนะ ผมจะเอาตัวกันบินไป กันด่านยากนะครับ ด่านยากผมติดอยู่นะ มันไม่มีตัวกันบิน ได้ชุดมานะ ชุด อันตรา โอ้ ปึ๊บปึ๊บ ก็ กาชา 8.5 ปีนี้ก็จะมีแต่ 8 ดาวนะครับ ไม่มีแบบ 6 ดาว 7 ดาวมาผสม 6 ดาวไม่มีแล้วนะครับ แอรี่นี่ แอรี่ยังเล่นได้นะครับ เล่นได้ดีด้วย ก็เป็นหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะ โอเค มัธยมต้นออก2ตัวแล้วนะครับ มัธยมต้นนะครับ เล่นได้นะ เป็นตัวแทงนะครับ มันไม่มี damage หรอกครับ ตอนนี้ มัน ถ้าอัพเป็น hyper นี่ก็จะ มันก็จะกันพายุนะ แต่อันนี้ก็ ไม่รู้ครับ ถ้าเราได้ตัวซ้ำๆเยอะ เราก็สามารถเอาไปปั้นแม็กแล้วก็เอาดาว ไม่ใช่ดาว เอาเพชรฟรี 5 เพชรก็ได้นะครับ ถ้ามันมีเยอะจริงๆนะครับ ก็ ปั้นแม็กแล้วก็เอาเพชรเลย เขาได้เอาลงตู้ไหมครับนี่ เลโอนาร์ดบิน ฮิเมะนะ เล่นได้นะครับ ก็เป็น ถ้าใครยังไม่มีตัวบัฟอมตะนะ ก็ถ้าใครยังไม่มีโคนี่นักเรียนก็สามารถใช้ฮิเมะเป็น บัฟอมตะแทนได้นะครับ ฮิเมะมันมีบัฟอมตะตั้งแต่8ดาวขึ้นไปนะ ตกใจนะครับ ไม่ใช่ตัวบิน จะหมดแล้วครับ หุยมัธยมต้น ปึ๊บ ปึ๊บ จะหมดละ อีก60ใบสุดท้าย จะออกไหม 50ใบ 50ใบ มา หุ้ยชุดดำนะ ชุดดำผมบอกเลย ตัดแร่นะ ชุดดำเล่นได้อยู่นะครับผม ใครจะเอาไปเป็นตัวแท้งก็ได้นะ หน้าไม้ก็เล่นได้นะครับ ผมยังไม่มีเลยนะทั้งหน้าไม้แล้วก็ บาวชุดดำ ใน ID รอง แต่ว่า ID หลักผมก็ยังไม่มีแค่ ชุดดำนะ ไม่มาจริงดิ หมดแล้วนะครับ อีกครั้งสุดท้าย มาไหมครับ มา ไม่มานะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ID หลักของผมนะก็เป็น ID ที่ มีตัวพลังแม็กทั้ง3ตัวนะ ตอนนี้ ID หลักผมก็เปลี่ยน นัดสืบเป็น อันต้าแล้วนะ โอเคมา ID นี้ก็มีเท่ากันนะ ตัว โอเคมา ID อยากได้เลยตัวเดียวคือเอ็ดเวิร์ดบิน ว่าตอนนี้มี ตัวกันบินมีจะหมดทุกตัวแล้วแหละ แต่ว่าเอาบาวชุดดำมาด้วยก็ได้นะ คือตอนนี้ ID นี้ยังไม่มีบาวชุดดำ ดาวิชีก็เล่นได้นะครับถ้าทีมใครยังไม่มีแบบตัวก๊อป ก็เอาไปเล่นได้ ยุคหินก็สามารถเล่นได้นะก็เอาไปเล่น stage ยากนะครับ ยกหินนะยังเล่นได้นะ ไปเล่น stage ยาก ใช้ได้ตัวโป้บินมานะ ID ผม ID หลักก็ยังไม่มีตัวบินนะ จะใช้ไอโบบินแทนก็ได้นะ แต่ว่าผมอยากได้เอ็ดเวิร์ดไง ไม่ใช่อยากได้ไอโบ แล้วผมกดรัวรัว แล้วผมรัวเลย ผมรัว ไม่มา ไม่มานะ ไม่มา นี่ยุคหินมันก็เล่นได้นะก็เป็น อันนี้นะอัญเชิญ10 วิก็เป็นโจมตีด้วยอัญเชิญมิตรภาพไดโนเสาร์ มันก็จะ อัญเชิญแบบตัวนกอะครับ ไดโนเสาร์นกอะ บินไปจิกป้อม ตัวนี้ตัดแร่นะ มันเล่นได้อยู่แล้วครับ แต่อัพเป็น hyper มันเล่นได้ หมวกแดงก็ เล่นได้นะหมวกแดงนี่ถ้าอัพเป็น hyper นะก็จะแบบเพิ่มแร่ให้ศัตรู300นะ ก็ถ้าใครยังไม่มีตัวเพิ่มแร่ก็สามารถ อัพ max อัพตันนะมาเล่นได้เลยนะ โอ้โหเกลือนะท่านี้ ไดโนเสาร์ ผมเคยเห็นคนปั้นแม็กมาใช้อยู่นะครับเพราะว่าแบบ มันแบบขัดขวางศัตรูนะ แต่ลูมาก็ยังเล่นได้นะครับ ก็เล่นได้ในลีกไม่สูงมากนะครับยังเล่นได้นะ ถ้าแบบขึ้นไป master อะไรเงี้ยอาจจะเจอตึง นะ มา ต่อเลย อันนี้เกลือ พัง ตัวนี้ เทพสุดก็เล่นได้นะครับผมใครจะไปเล่นด่านเล่นอะไร ได้ ตัวนี้มันก็แบบ เวลามันเป่าลูกโป่งอะครับมันจะ ให้แบบศัตรูตัวเล็กลงอะครับ แคมเปญนี่ก็แบบลงด่านดีนะครับเอาลงด่าน ใครที่ยังไม่ถึงด่าน 444 ใครยังไม่ถึงด่าน 444 ก็ยังเอาลงด่านได้นะ ไม่มาจริงเหรอเอ็ดเวิร์ดบินนี่มันออกยากจริง สุ่มมา2 ID ยังไม่ออกสัก ID เลย สองครั้งสุดท้าย มา ตัวนี้ก็ น่ารักดีนะ ครับผมว่า GM ทำตัวนี้มาน่ารักดีนะ มันเล่นได้อยู่นะครับ ผมเห็นคนปั้นแม็กเอาไปลง PVP อยู่ โอเคครับ หมดแล้วนะ ไอดีหลัก ผมจะ ผมได้ไอโบบินมานะ ผมก็จะปั้นไอโบแม็กนะครับไม่ใช่ปั้นไอโบแม็ก ผมจะปั้น เป็นร่าง อันต้ามานะ ตอนนี้ตัวเยอะนะครับผม ใครที่แบบ จะปั้น 9 ดาวในช่วงนี้ก็สามารถปั้นได้เลยนะครับเพราะว่า เขาแจกอยู่นะ เขาแบบว่า แจกตัวแล้วก็เอาตัวไป อัพ 9 ดาวเลยนะ เพราะว่า 9 ดาวนี่มันเลเวลขึ้นยากนะครับผม โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสุดหล่อ จุ๊บ